คำสั่ง Revolve นะครับก็จะเป็นอีกคำสั่งในหมวด feature นะครับ ซึ่ง Revolve ก็จะแยกออกเป็น สองคำสั่งก็คือ Boss นะครับกับ Cut เช่นเดียวกับคำสั่ง Extrude ที่เราเรียนไปก่อนหน้านะครับ Boss ก็คือการสร้างเนื้อ Solid Cut ก็คือการตัดเนื้อ Solid นะครับ หลักการของคำสั่ง Revolve Boss นะครับก็คือการยืด Profile Sketch ให้มีความหนาโดยหมุนรอบแนวแกนนะครับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งจุดหมุนที่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้คือ Center Line นะครับ Edge แล้วก็ Axis นะครับ ส่วนทิศทางเนี่ยสามารถเลือกได้แบบทวนเข็มแล้วก็ตามเข็มนะครับ ในส่วนของ Revolve Cut นะครับ หลักการเหมือนกันเลยนะครับ แต่เป็นการตัดเนื้อออก มาดูตัวอย่าง ทู ดี Profile Sketch นะครับ ที่ใช้คำสั่ง Revolve Boss ภาพซ้ายสุดนะครับ ด้านบนด้านซ้ายตรงนี้นะ ก็คือภาพ ทู ดี Profile Sketch นะครับ ที่เป็นเส้นสีดำนะครับ เส้นสีแดงก็คือแกนนะครับที่ใช้ในการหมุน โดย Profile Sketch นะครับ มีลักษณะเป็นพื้นที่ปิดนะครับ ปลายทั้งสองเส้นต่อชนกับแกนสีแดงนะครับ Solid ที่ได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะของเพลากลมตัน ภาพนี้ก็จะเป็น Front View นะครับ ที่ได้มาลักษณะนี้ แล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็น สาม ดี Model นะครับ ที่เป็น Isometric นะครับ เป็นเพลากลมตันนะ ต่อมานะครับ ภาพนี้ก็จะมี Profile Sketch ที่เป็นเส้นครึ่งวงกลมนะครับ โดยปลายทั้งสองเส้นต่อกับแกนนะครับ ต่อชนกับแกน Solid ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะของทรงกลมนะครับ คล้ายๆกับเม็ดลูกปืนนะครับของ Bearing ภาพล่างสุดนะครับ ก็เป็น ทู ดี Profile Sketch ที่มีเส้นโค้งสองเส้นนะครับ พื้นที่ในการเกิดความหนาคือพื้นที่ที่อยู่ระหว่างเส้นโค้งสองเส้นนะครับ Solid ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะกลมกลวงนะครับ ภาพนี้ผมตัดออกมาให้ดูใช่ไหมครับ มีลาย section นะครับ มีความหนาตรงนี้ข้างในจะกลวง ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่าง ทู ดี Profile Sketch นะครับ ที่เป็นพื้นที่ปิดหรือ Closed Profile Sketch และสร้างห่างจากแกน Solid ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเพลากลวงดังภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ปิดนะครับ แล้วแกนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเส้นอะไรนะครับ Solid ที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นเพลากลวงนะครับ ทั้งสองอันเหมือนกันเลยนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Revolve Cut นะครับ ที่มี Profile Sketch ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ และมีแกนนะครับ หลังจากใช้คำสั่งนะครับ ก็จะตัดรอบแนวแกนสีแดงอันนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างในการเขียน ทู ดี Profile Sketch เพื่อใช้คำสั่ง Extrude Boss ภาพนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของเพลากลมตันนะครับ แบบงานก็จะมีลักษณะนี้นะครับ โดยเส้นที่เราเขียนนะครับ เราจะเขียนแค่ซีกเดียวนะครับ ตามเส้นสีน้ำเงินนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในหน้า part เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเลือก plane ในการเขียนนะ plane นะครับ ที่เลือกก็จะต้องเลือก plane ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของแกน ในกรณีนี้นะครับ ผมจะเขียนตามเส้นนี้เลยนะ ผมจะเลือกเป็น front plane ตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาอยู่ในโหมดสเก็ตนะครับ โดยใช้ front plane เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมได้เอาแบบงานเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ดูง่ายขึ้น เราก็จะเขียนตามขอบงานนะครับ ที่ผมทำเส้นสีน้ำเงินไว้นะครับ ตอนแรกก็เขียนเส้นศูนย์ขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็เขียนเส้นตามนี้เลยครับกรณีที่นักศึกษายังไม่มีความชำนาญนะครับ ให้เขียนไปแล้วก็บอกขนาดไป อย่างเช่นตรงนี้ผมบอกไปเรื่อยๆนะ ทำให้ดูก่อนนะครับ สิบสองจุดเจ็ด ส่วนนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราเขียนเส้นศูนย์ขึ้นมา เราขยับเมาส์ให้มาอยู่อีกฝั่งนะครับ เราก็จะบอกเป็นขนาด diameter ได้เลยตรงนี้ diameter สิบ มุม สามสิบ สามสิบห้า ผมเขียนตรงนี้เพิ่มนะครับ ยาวทั้งหมด หกสิบเอ็ด ห้ามิล หก diameter หกมิล ตรงนี้ ห้ามิล ส่วนนี้ diameter หกมิล ความยาวจากเส้นนี้มา สี่สิบ ทุกเส้นมีสถานะเป็น fully defined นะครับ ก็ไปเลือกคำสั่ง Revolve เลยครับ Revolve Boss นะครับ กด yes ไปนะครับ เส้นศูนย์ที่เราสร้างเนี่ย ตัวนี้โปรแกรมไม่ได้เลือกเส้นศูนย์มาให้นะครับ ตรง Axis of Revolution ในส่วนนี้นะครับ เราจะต้องเลือกแกนนะครับ ถ้าโปรแกรมไม่ได้เลือกให้นะครับ เราก็มาคลิกที่แกนที่จะหมุน ผมก็มาคลิกที่เส้น Center Line ที่ผมสร้างไว้ นะ Solid ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะของเพลากลมตันแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลบคม ศูนย์จุดห้า นะครับ สองฝั่งด้านนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ลบคม หนึ่ง คำสั่งลบคมผมก็ใช้ในหมวดของฟีเจอร์นะครับ ลบคม Chamfer ศูนย์จุดห้า จุดห้า นะครับ ตรงนี้ก็มาคลิกที่ ขอบได้เลย เท่ากันก็คลิกหลายๆจุดนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็มาลบตรงนี้ หนึ่ง มิล พิมพ์ หนึ่ง มิลนะครับ คลิกที่เส้น ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นรูนี้ทำยังไง รูนี้นะครับ เราอาจจะใช้คำสั่ง extrude cut ก็ได้ แต่ผมอยากจะใช้คำสั่ง revolve cut เนี่ย เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ ว่าจะใช้ยังไง ผมก็เลือก plane ที่อยู่ตรงกลาง plane ไหนได้บ้าง อ่ะ front plane ได้ครับ กด sketch สร้างเส้นศูนย์ขึ้นมาเส้นหนึ่ง รูนี้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ จากนั้นสร้าง profile sketch ที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับ แบบนี้เลย บอกขนาด diameter ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง ระยะของรูตรงนี้ตรงกลาง เพราะนั้น สิบสองจุดเจ็ด หารสอง สิบสองจุดเจ็ด หารสอง หารเราใช้เครื่องหมาย slash นะครับ อ่ะ ตรงนี้เกินไปไม่เป็นไรนะครับ ช่างมัน เราก็มาเลือกคำสั่ง Revolve cut ตอบ yes ไปนะครับ ตรงนี้โปรแกรมเลือกลาย ลายเส้นศูนย์นะครับ ให้แล้ว ถ้าของใครเลือกผิดนะครับ เราก็แก้ได้โดยการมาคลิกที่ในช่องนะครับ แล้วก็กด delete ปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เราเลือกใหม่ก็ได้ ตรงนี้นะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก เราก็ได้รูนี้มาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรื่องเกลียวนอกนะครับ ทำยังไง เกลียวนอกนะครับ ให้เรามาที่ insert นะครับ เลือกกดลูกศรลง ในแถบของ annotation นะครับ จะมีคำสั่ง cosmetic thread อยู่ คลิกเข้าไป ส่วนนี้นะครับให้เรามาคลิกขอบของปลายเกลียวนะครับ อย่างกรณีนี้ผมก็มาคลิกที่เส้นเส้นนี้ Standard นะครับ เราก็เลือกเป็นดิน Type ก็เลือกเป็น Machine Thread นะครับ Size ตรงนี้เมื่อกี้ เอ็ม สิบ ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็น เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ อยู่นี่นะครับ กรณีที่แบบงานไม่ได้ระบุระยะพิษด้านหลังนะครับ แสดงว่าเกลียวนั้นเนี่ยจะใช้เป็นระยะพิษมาตรฐานนะครับ แล้วก็คลิกเลือก เอ็ม สิบ ตรงนี้ได้เลย อ่ะก็กดเครื่องหมายถูก จะเห็นว่าตรงนี้ไม่ได้โชว์เกลียวนะครับ วิธีการให้โชว์เกลียวตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้มาคลิกขวาที่ annotation นะครับ เลือก detail ติ๊กลูกศรตัวนี้ออกนะครับ ติ๊กตัวนี้เพิ่มเข้าไป กดโอเค เราก็จะได้ตามแบบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ